นะครับอยู่ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรนะครับอยู่กับคุณแม่นะ
แนะนำตัวนะครับ
คุณแม่ดวงดารัตน์จะใส่สีมาที่บ้านหนองต้อง
ครับตำบลหนึ่ง
ตำบลดังงัวอำเภอน้ำโสมเนี่ยนะจังหวัดอุดรจ้ะ
ตัวผลิตภัณฑ์ที่จะมาพูดถึงนะครับคือตัวฆ่าหญ้าอ้อยจ๋านะครับแม่ คุณแม่ซื้อมาใส่เหมือนไปจากชุดแล้วครับ
แรกซื้อมา4 กล่องทางร้านเพิ่นแนะนำมาให้ใส่อ้อยจ๋าให้ลองเบิ่งกับแม่ก็บ่มั่นใจเนาะแม่ก็เลยซื้อมา4
ครับ
กล่องมาฉีดลองเบิ่งมันก็ตายดีแม่ก็เลยไปซื้อมาอีก2 ลัง
ซื้อมาอีก2 ลังนะ
จ้ะ
ที่นี่ครับแม่เห็นหญ้าตายแล้วนี่แม่ประทับใจบ่นี่แปลงที่เขาอยู่นี่คือฉีดไปจากมือแล้วครับ
ฉีด3 มื้อนี่
3 มือหญ้าใบแคบใบกว้างตายหมดบ่ครับ
3 มื้อนี่ล่ะแค่ไปช่วงก็ตายแล้วกันยาเพี้ยหยายังตายหมด
ตายหมดเลยเหมือนบ่
ยาน้ำยาหยังนี่ก็ตาย
อ๋อครับผม
ยุบลงดีขึ้นอย่างนี้
ยุบอาฟาบเลยเดี๋ยวครับ
จ้ะยุบอาปาบ
<laughs> คุณแม่เว้าถึงสรรพคุณแน่จากที่เคยใส่ยาฆ่าหญ้ามานี่ตัวนี้ต่างจากเขาจังไหนดีจังไหน
เอาปีไก่เนาะ มาใส่เบิ้งอันให้ลูกมาใส่มันมาตายหั่นล่ะเพราะเพิ่นมาแนะนำยานี่ให้ตายดีก็เลยเอามาใส่
ครับผม
จ้ะ
บัดที่นี่นะครับผมสิให้คุณแม่แนะนำเกษตรกรทางบ้านว่าถ้าซื้อตัวชุดฆ่าหญ้าอ้อยจ๋าเนี่ยครับ
ก็อยากให้แนะนำเกษตรกรที่เฮ็ด ให้เฮ็ดอ้อยน้ำกันนี่นะจ้ะใส่ลองเบิ่งได้ใส่เราดีอีดีเนี่ยเพราะว่าที่แรกก็บ่เสียผู้ใดดอกเพราะเจ้าของเอามาใส่เบิ่งนี่มันดีค่ะอีตายเป็นเฟี้ยเป็นหญ้าเฟี้ยตับเนี้ยเป็นเฟี้ยเป็นหญ้าน้ำหญ้าหยังกะตาย ที่แรกนี่เอามาสีดนี่ อ้อยอยู่สิหญ้าสิอยู่เพียงนี่มันสิยุบลงน้ำกันเลยยุบลงดีอ้อยก็บ่เป็นหยังมันสีดนอเกิดมาใหม่ๆก็บ่เป็นหยังอ้อยนะ
ครับบ่กระทบยอดบ่กระทบนอนะครับ
จ้ะ บ่ดี
ที่นี่นะครับชุดอ้อยจ๋านี่แม่ใส่บวกกับผลิตภัณฑ์ตัวใดแม่ฮอร์โมน
ตัวนี้มาสีดเนี่ยเพิ่นบอกเอานี่มาสีดแล้วบัดนี้พอฝนตกมันสิเขียวขึ้นเด้บัดนี้มันสิเขียวขึ้นใบใหญ่ใบเขียวซัดขึ้นคือจังเขาใส่ปุ๋ยน่ะ
มันเฮ็ดให้อ้อยฟื้นเร็วมันบ่ใบหนาขึ้น
จ้ะอ้อยขึ้น จ้ะ
ฉีดยาเทื่อเดียวบ่ต้องไปถาใส่ปุ๋ยก็ได้ใบสัดขึ้นเลย
ใบซัดขึ้นงามนวลผลทั้งงามหั่นน่ะ
เป็นสาหร่ายนะครับเป็นสาหร่ายสกัดจากธรรมชาตินะครับสามารถบวกชุดนี้ได้เลยแม่นบ่แม่ฉีดเทื่อเดียวครับแม่ฝากนะครับผลิตภัณฑ์2ตัวนี้ใส่ดีบ่ครับการันตีบ่
จ้ะ โอ้ยใส่ดีแล้วผู้ใดบ่เสียให้มาเบิ่งได้ในเขตอำเภอน้ำสมมาเบิ่งโลดมาเบิ่งให้แปลงนี่เยี่ยมเลยถ้าได้ใส่เรา
ครับ
ใส่ลองเบิ่ง
ผมกับคุณแม่นะครับก็ได้ขอโตนะครับสำหรับรายการ
ดีดีจ้ะ จ้ะ
PS เกษตรสัญจรวันขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมนายนิวัฒน์พันธชาตินะครับหรือว่าน้องมาร์คนะครับวันนี้เราจะมาคุยตัวยาอ้อยจ๋านะครับวิธีการใช้และก็อัตราการใช้นะสำหรับอ้อยจ๋านะครับประกอบไปด้วยนะครับตัวเมเจอร์โพสนะครับตัวฆ่าหญ้าใบแหลมนะครับสามารถฉีดโดนอ้อยได้นะครับมาไม่แพ้ไม่บาดไม่มีขีดโพสนะครับ1ขวดต่อถัง200ลิตรนะครับหรือว่า100 ซีซีนะครับ10ช้อนแกงต่อน้ำ20ลิตรนะครับตัวนี้ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวโกดินนะครับโกดินไตโคเพอร์นะครับตัวนี้ฆ่าหญ้าใบกว้างนะครับฉีดแล้วตายพวกเมยราบนะครับพวกหญ้าใบกว้างเถาเครือนะครับสำหรับตัวไตโคเพอร์นะครับไตโคเพอร์ก็คือ1ช้อนครึ่งนะครับ1ช้อนแกงครึ่งถ้าเป็นถัง2ลิตรใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับตัว Major Focus นะครับก็จะมีฤทธิ์ฆ่าหญ้าใหญ่และก็ช่วยคุมหญ้าด้วย Major Focus นะครับถ้าใช้เป็นเป้ 20 ลิตร ก็ใช้ที่ 1 ช้อนแกงครึ่งนะครับ 1 ช้อนแกงครึ่ง ถ้าเป็นถัง 200 ลิตร ก็ใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะแบ่งครึ่งได้ 2 ถังนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ได้ 2 ถังนะครับ ตัวอ้อยจ๋านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากทางร้าน PS รวมเกษตรครับ สวัสดีครับ